สวัสดีครับผม สมาชิกกลุ่มเพื่อนอธิชานะครับผมวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากที่เราห่างหายกันไปประมาณปีหนึ่งหรือปีกว่านะครับผม จำได้ไหมครับครั้งล่าสุดเราทานที่ไหนกัน นะเราไปทานในกรุงเทพที่เชียงโต นะ แล้วสมาชิกเห็นไหมครับบรรยากาศข้างหลังผมสวยไหมครับผม บรรยากาศของทางวัดกัลยานะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราพาทุกท่านมานะครับผม ในเรืออาหารนะ ซึ่งชื่อเรือว่า Smile Riverside นะครับผม นะ ปีกว่าแล้วที่เราไม่ได้เจอกันฉะนั้นจัดครั้งแรกเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้ประทับใจ อยากให้ท่านล่องไปกับเราไปล่องเรือชมเจ้าพระยา แล้วก็ทานอาหารแล้วก็ดูบรรยากาศสวยๆงามๆกัน นะครับผม ซึ่งผมในฐานะเป็น รองประธานแล้วก็เป็นเลขากลุ่มอธิชา นะครับผม นะอยากจะแนะนำให้ท่านพบกับประธานของเรา ชื่อว่าคุณวิพงศ์สิริวิไลนะฮะซึ่งเป็นประธานกลุ่มเพื่อนรักอธิชาของเรานะครับผมเดี๋ยวเชิญพบกับท่านประธานได้เลยครับผมครับผมเนี่ยครับผมก็เป็นท่านประธานของเราหัวหน้ากลุ่มนะเพื่อนรักอธิชานะครับผมท่านประธานวิพงศ์รัตนสิริวิไลหรือเราจะเรียกกันว่าเฮียเล็ก นะครับผมเชิญครับท่านประธานครับกล่าวอะไรกับสมาชิกหน่อยครับผม
ครับสวัสดีสมาชิกเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับหลังจากที่เราไม่ได้พบกันมานานเป็นปีละครั้งสุดท้ายเราเจอกันที่ภัตตาคารเจิ้งเต๋านะครับทานอาหารจีนด้วยกัน ครั้งนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาล่องเรือนะครับรับลมธรรมชาติกัน เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์เราก็ยังรู้สึกว่ากังวลอยู่นิดหน่อยเราก็เลยมาวันนี้เรามานั่งหัวเรือรับลมธรรมชาติด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่มากันอย่างคับคั่งขอบคุณท่านเลขา
ครับ
นะครับ
ครับผม
ท่านเฮียเก้านะครับ
ครับผม
ที่ ช่วยเป็น แรงกายแรงใจนะครับต้องขอบคุณอย่างมากครับผมเชิญเฮียเก้ากล่าวบ้างครับ
ครับผม ครับผมก็อย่างที่ทราบนะครับผมนะฮะ ครั้งหลังสุดที่เราไปทานกันที่เจียงโตก็ประมาณปีกว่าท่านประธานเรานะก็มีความคิดดำริว่าจัดอย่างไรให้ทุกท่านประทับใจนะเราก็เลยมาคิดคอนเซ็ปต์ที่ว่า เรามาดินเนอร์นะฮะล่องเรือทานอาหารบรรยากาศภาพสวยๆวิวสวยๆ กับเหล่าสมาชิกด้วยกันนะแล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรก อยากให้สมาชิกทุกท่านได้ประทับใจแล้วก็กลับมาเป็นสมาชิกนะ กับกลุ่มเพื่อนรักอาทิชานะครับผม เดี๋ยวท่านไปดูบรรยากาศของงานค่ำคืนนี้นะครับผมบรรยากาศสวยแน่นอนครับผมเชิญครับตามเก้าไปดูเลยครับผม
<laughs> สุดยอดมากครับ
ครับ
ช่วงเวลานี้ที่ใช้เวลาอยู่เพียงแค่ 45 นาทีนะคะ เราจะเริ่มออกเดินทางจากที่นี่เวลาประมาณ 18:30 นะคะ
นะครับที่พี่จิ๋วเชิญกลุ่มเพื่อนอาทิชานะครับมาลงเรือนะครับของพี่จิ๋วก็พวกเราคุ้นเคยกันดีมากๆคิดถึงนะครับคิดถึงพี่เปามากไม่ได้เจอกันมาเป็นปี นะครับครั้งสุดท้ายที่จัด นะครับเราจัดกันที่ภัตตาคารเจิ้งโต นะครับอยู่ตรงถนน
นราธิวาสครับผม
นราธิวาสนะครับบรรยากาศก็อบอวลไปด้วยความสุขนะครับ
ครับ
หลังจาก เหินห่างกันมานานวันนี้มาเจอกันนะครับทุกคนคิดถึงแล้วก็ นะครับโดยเฉพาะพี่เปานะครับ
หลายคนนะครับก็ เราก็ไม่ได้เจอกันนานอย่างที่ล่าสุดที่พี่เล็กบอกนะฮะที่เราเจอกันสัก 4-5 เดือนที่แล้วนะฮะก็ด้วย
พี่ปีแล้วนะพี่
เอาเป็นปีแล้ว
ปีกว่าแล้วพี่ตั้งแต่เจิ้งโตหลังสุดพี่เราตายกับเจิ้งโต
เป็นปีเลย
ปีกว่าแล้วครับผม
ครับ
นะฮะจะจัดทีไรพี่เปาบอกไม่เอากลัวโควิดแต่งานนี้พี่เปาก็จะไม่จัดถ้าไม่ให้พี่จิ๋วพูดใช่ไหม
ก็ จริงๆพี่เล็ก จะนัดมาในธันวาใช่ไหมก็มีโควิดใช่ไหมมกราก็ติดนะฮะ พี่เล็กก็วันนั้นไปเจออยู่กับพี่จิ๋วนะฮะ โทรมาเลยบอก
เขาอยู่ไอคอนสยามใช่ไหม
ต้องจัดนะฮะก็ แต่ว่าผมก็เห็นพี่จิ๋วได้เลี้ยงเพื่อนๆที่ นครบาลมาตลอดนะฮะก็เห็นบรรยากาศดีนะก็อยากจะให้เพื่อนๆได้มีโอกาส มา ล่องเรือนะฮะ เพื่อนบางท่านอาจจะเคยมาแล้วนะครับแต่ว่าของผมเป็นครั้งแรกกันนะฮะก็ ดีมากนะครับ
เสียเล็กอยู่ไหนคะเสียเล็กอยู่ไหนคะ เสียเล็กอยู่ไหนคะ
อะไรครับ
เห็นไหมท่านเองยังรู้ตัวเลยว่าท่านได้เป็นเดือนถอดแมสก่อนแล้ว เชิญพี่เปาค่ะ พี่เปาค่ะ
ไม่พี่เปาได้ดาวเยอะสุดนะครับได้ดวงใจเยอะที่สุดครับผม อ้าวอย่ามามองกล้องไหนมาถ่ายก็ถ่ายมองกล้องไหนถ่ายมองกล้องไหน
เราคิดว่าทำเพื่อความสนุกค่ะ
ทำเพื่อความสนุกพี่ ขอบคุณครับพี่ ได้ทั้งหมดกี่ดวงพี่
ที่มีแต่ ความรักนะครับ รักเพื่อน รักน้อง นะครับ ไม่ว่าใครมีอะไรเนี่ยบอกแกเนี่ยแกไม่เคยเลยนะครับที่จะนิ่งเฉยหรือว่าไม่รับฟัง นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมยืนยันได้เลย เพื่อนๆหลายคนเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกพี่เปาเนี่ย ไม่เคยนิ่งนอนใจเลยเวลาเพื่อน น้องๆเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ขอบคุณพี่เปามากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้เนี่ยคืออย่างหนึ่งเลยที่บอกได้เลยว่า นี่คือ เราเนี่ยรักกัน ใจถึงใจ นะครับ ในขณะเดียวกัน พวกเราทุกคนนะครับ ไม่เคยนะครับที่จะเอาเรื่อง ที่ไม่ดีเนี่ย มาทำให้พี่เปาเดือดร้อน ไม่มีเหมือนกัน พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นพ่อค้า ทุกคนเนี่ยมีธุรกิจที่ ไม่ธรรมดานะผมอยากจะบอก นะครับ นั้นกลุ่มเพื่อนรักอาทิชาเนี่ยก็คือศูนย์รวม ของนะครับเพื่อนๆที่เป็นนักธุรกิจ ที่มีธุรกิจ ที่ไม่ธรรมดา
การไวๆนะครับสัญญานะครับ รีบมาเลยรีบมาเลย รีบมาเลยขอบคุณนะ ลงมาลงมา
กินแล้วจะติดใจนะ
เฮงเฮง เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
แน่นอน